ดังนั้นเราจะเห็นว่าเวลาเราบอกความดีของคนไปในสื่อออนไลน์เนี่ยจะไม่ถูกฟ้อง แต่ถ้าโยมทำตัวแบบอสัพบุรุษ คือกล่าวความไม่ดีของคนอื่น โดยไม่ถูกถาม ไม่ได้ถูกถามเลย แต่ไปบอกความไม่ดีคนอื่นเนี่ยนะ <laughs> โยมจะถูกฟ้องร้องได้ นะอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นระเบียบสังคมทั่วๆไป ในโลกอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าโยมถือหลักของพระศาสดาเนี่ย โยมก็จะอยู่ในโลกอย่างสงบสุข ใช่ไหม โยมไม่มีภัยเดือดร้อนเลยเห็นไหมประโยชน์ที่โยมเป็นสัพบุรุษ คนดี นะความไม่ดีของคนอื่นเนี่ยไม่ถูกถามเราจะไม่พูด ถ้าถูกถามล่ะ พระศาสดาบอกว่าให้หลีกเลี้ยวลดหย่อน ไม่กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นโดยละเอียด นะ ถึงจะรู้มาเยอะก็ตาม ซึ่งสิ่งที่รู้อาจจะไม่จริงก็ได้ ใช่ไหม ดังนั้น เราก็วางเป็นกลางๆนะอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า นะ ใช้หลักการ สัจจานุรักขณาการตามรักษาไว้ซึ่งความจริง นะ การตามรักษาไว้ซึ่งความจริงมีอยู่ว่าอย่าคิดว่าสิ่งที่รู้มาเท่านั้นจริงสิ่งอื่นไม่ใช่ ไม่แน่ เห็นมาเลยได้ยินมาเลยรู้มาเลยเนี่ยแน่ๆเลยอนิจจัง นะ อนิจจัง นะวางเป็นกลางๆไว้ ปุ๊บเนี่ยเราไม่เดือดร้อนเลย นะ